หนึ่งเดียวในจักรวาล มนุษย์อาจค้นได้ แต่สิ่งที่เหนือจักรวาล ใครล่ะ จะเป็นผู้ค้นพบ
โลก เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล แต่สิ่งที่อยู่เหนือทั้งโลกและจักรวาล คือธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่ เป็นอยู่ คู่กับโลกมาตลอดอนันตกาล ธรรม ซึ่งเป็นของคู่กันกับโลก ย่อมแยกกันไม่ออกจากโลก ดังนั้น โลกได้ให้กำเนิดผู้มีบุญญาบารมี ที่จะค้นพบธรรมชาตินี้ โดยอาศัยหลักในการดำเนินคือทางเดิน ซึ่งคือองค์ประกอบที่ทุกคนจะก้าวไปให้ถึงหลักธรรมชาตินี้ อันได้แก่ ละชั่ว ทำดี โดยอาศัยหนทางที่จะนำพาให้ไปถึงได้ หลักธรรมชาตินี้ต้องอาศัยจิตเป็นผู้เดินทาง โดยมีทาน ศีล ภาวนา เป็นทางเดินเพื่อจะปูพื้น ขัดเกลา เปลี่ยนแปลง จิตเดิมของสัตว์โลก คือสัตว์ทุกชนิด รวมทั้งมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง หลักของการปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงธรรมชาตินี้ คือ ทาน ศีล ภาวนา ทาน คือการเสียสละ มีเมตตา ไม่เห็นแก่ตัวเอง ให้รักผู้อื่น เสมือนรักตนเอง ศีล เจตนางดเว้นในการทำความชั่ว ทางกาย วาจา ใจภาวนา การแสวงหาความสงบทางจิตเพื่อเข้าถึงธรรมชาติ ภาคอีสาน เป็นดินแดนที่แห้งแล้งขาดแคลน แต่ภาคอีสานก็ได้สิ่งทดแทนคือ พระหลวงตามหาบัว ท่านได้ถือกำเนิดในดินแดนแห่งนี้ในสกุลโลหิตดี เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ณ หมู่บ้านตาด จังหวัดอุดรธานี มีพี่น้อง สิบหก คน ท่านเป็นคนที่สองครอบครัวมีอาชีพทำนา ท่านมีนิสัยพูดจริง ทำจริง รักษาคำสัตย์เสมอชีวิต เมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านได้บวชทดแทนคุณพ่อแม่ ณ วัดโยธานิมิตร จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยได้ฉายาว่า ญาณสัมปันโน เมื่อบวชเรียน ท่านได้ซาบซึ้งในพระธรรม จึงได้ปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนาอยู่ไม่ขาด จนกระทั่งสอบได้เปรียญสามประโยคพร้อมนักธรรมชั้นเอก จากนั้นได้มุ่งออกปฏิบัติธรรม ในยุคนั้นพระหลวงปู่มั่นเป็นที่เลื่องลือว่าเป็นผู้สอนทางด้านจิตภาวนา ท่านจึงไปขอมอบตัวเป็นลูกศิษย์ พระหลวงตาได้ทำตามคำสอนของพระหลวงปู่มั่นที่ว่า ธรรมมีจริง นิพพานมีจริง โลกไม่เที่ยง นิพพานเที่ยง ด้วยความมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยว แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใด ท่านก็สู้ไม่มีถอย เป็นก็เป็น ตายก็ตาย ในที่สุด ความอุตสาหะภาคเพียรฝึกฝนจิตของท่าน ก็ตัดสินกันลงได้ ระหว่างกิเลสกับธรรม จนหมดสงสัย จากนั้นท่านจึงได้นำธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ออกมาเผยแพร่ โดยเน้นสงเคราะห์ทางด้านจิตใจ ในขณะเดียวกัน ท่านได้ให้ความเมตตาสงเคราะห์โลก ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้นมา
กิเลส ดึงดูดใจให้ตกต่ำ แต่ธรรม ดึงดูดจิต เข้าสู่แดนอวกาศของจิตของธรรม
พระหลวงตามหาบัว ได้แนะนำผู้ปฏิบัติ โดยเน้นเรื่อง ทาน ศีล สมาธิ ปัญญา มรรคผล นิพพาน สมบัติเงินทองไม่ใช่ความสุข เพราะสุข ทุกข์ อยู่ที่ใจ ให้รู้จักพอ ไม่ฟุ้งเฟ้อ เห่อเหิม หลงในวัตถุภายนอก เพราะทุกอย่างในโลกเกิดขึ้นแล้ว ย่อมแตกสลายไปในที่สุด ไม่มีอะไรเทียบค่ากับธรรมได้ เมื่อธรรมกับใจ กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว ความเมตตา กรุณา ย่อมให้ความร่มเย็นต่อโลก ผู้ปฏิบัติ จึงต้องยึดหลักเมตตา เสียสละ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ท่านได้สอนเราว่า
การเสียสละให้ทานแบ่งปัน สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ถือเป็นน้ำใจอันยิ่งใหญ่ แม้จะตายไปแล้ว น้ำใจอันนั้นก็ไม่หมดไป
กว่า สี่สิบเจ็ด ปี ที่วัดป่าบ้านตาด ผู้คน ได้นำจตุปัจจัยไทยทานมาถวายด้วยความศรัทธาเป็นจำนวนมาก ท่านได้นำไปสงเคราะห์โลกในด้านต่างๆ เช่น สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน ซื้อเครื่องมือแพทย์ ช่วยเหลือสถานสงเคราะห์ และสนับสนุนงานด้านอื่นๆอีกมากมาย
บุญ หนุนนำเพื่อทำความดี
ท่านกล่าวว่า
บุญให้สุขี
เงินวัดนี้
ไม่มีสิ่งใดแพ้ว
เงินเพื่อโลก เราไม่ได้เก็บสำหรับวัดนี้
ยังคงคู่ไปตลอด
ใครจะมาสร้างอะไรให้
บุญทำวันนี้ด้วยทาน
เราไม่เอา ที่อยู่ พออยู่พอไป
นำท่านพบสุขสมปอง
แต่ทางจงกรมให้เป็นเหว นั่นแหละธรรมเจริญ
ทุก ระทมตรมตรอมกายใจ บาปสิ่งทั้งหลายนำทุกข์ทับถมเจ้าของ ดิ่งให้ตกต่ำทำไปไม่มีใครมองกระเสือกกระสนร่ำร้องดิ้นรนหนีพ้นบ่วงกรรม
สภาพของวัดป่าบ้านตาด ตั้งแต่เริ่มตั้งวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แม้เวลาผ่านไปยาวนาน แต่สภาพยังคงเดิม ไม่มีไฟฟ้า อยู่อย่างสมถะเรียบง่าย ผู้คนจำนวนมาก ได้นำจตุปัจจัยทายทานมาถวายพระหลวงตา ซึ่งท่าน ได้นำออกมาสงเคราะห์โลกทั้งหมด โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ ท่านได้เทศโปรดพระเณรญาติโยม ตลอดจนแจกจ่ายหนังสือและเทปธรรมะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยไม่มีการซื้อขาย นับว่าเป็นงานที่มีคุณประโยชน์ต่อชาวโลกอันประมาณค่าไม่ได้
เราช่วยโลกมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รวม สี่สิบเจ็ด ปี ถ้าว่าเป็นพันล้านขึ้นไป เราพอจะฟังได้บ้าง
พระหลวงตามหาบัว ได้ช่วยสงเคราะห์โลก นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน ท่านได้ให้ความช่วยเหลือทั่วประเทศดังนี้ โรงพยาบาล สถานพยาบาล และอนามัย ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท โรงเรียนและหน่วยราชการต่างๆ ประมาณ แปดสิบสอง ล้านบาท วัดต่างๆ ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย แห่ง ประมาณ สองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท สถานสงเคราะห์เด็ก เด็กพิการ ด้อยโอกาส และผู้ยากไร้ ประมาณ สามสิบ ล้านบาท สถานสงเคราะห์สัตว์ และสัตว์พิการต่างๆ ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท นอกจากนี้ยังช่วยโรงพยาบาล หก แห่ง และโรงเรียน หนึ่ง แห่ง สำหรับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านบาท รวมเป็นเงินมากกว่า หกร้อย ล้านบาท
โรงหมอก่อสร้างมาก
แต่ที่หาข้อมูลไม่ได้ ยังมีอีกมากมาย
เครื่องมือแพทย์ทันสมัย คือหัวใจแห่งทาน
ท่านได้ย้ำกับพวกเราว่า
เวลามีชีวิตอยู่นี้ ท่านจะทำความดีให้โลกทั้งหลายได้เป็นคติตัวอย่างอันดีงาม และทำด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลก
อาทรญาธรรมทั่วหน้า สู้กับกิเลส สาหัสตัดความเลื่อนรา เสบียงส่งเสริมพระป่า เมตตาเพื่อนผู้ใฝ่ธรรม
ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระผู้ชราอายุ แปดสิบสี่ ปี ดำรงสมณเพศด้วยข้อวัดอันเคร่งครัด จำพรรษาอยู่ที่กุฏิหลังน้อยกลางป่าเพียงลำพัง อาพาธทายวันละ เจ็ดถึงแปด ครั้ง จนต้องสร้างเมรุขึ้นไว้ที่หน้าวัด แต่ เหตุใด พระหลวงตารูปนี้จึงตายไม่ได้ตายไม่ได้ เพราะในปีนั้นเอง ประชาชนคนไทยต้องประสบกับปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรง ค่าเงินบาทตกต่ำ คนตกงาน ประเทศติดหนี้สิน พระหลวงตาจึงตัดสินใจว่า หากสามารถกู้ชาติ กู้แผ่นดิน ให้กลับคืนสู่ความร่มเย็น ให้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาสืบไป ขอให้ยาที่ฉันถูกกับโรคที่กำลังกำเริบอยู่ นับว่าคนไทยโชคดี ที่อาการอาพาธของท่านได้ทุเลาลง เมื่อท่านเริ่มแข็งแรงขึ้น ท่านจึงได้ประกาศเป็นผู้นำในการทำโครงการผ้าป่าช่วยชาติ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ขณะอายุได้ แปดสิบห้า ปี
อดีตเมื่อครั้งที่ชาติไทยกรุงศรีแตก
โดยออกเทศโปรดประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ
แผ่นดินไทยเสียให้พวกเขา
รับบิณฑบาตทองคำ
พระเจ้าตากสินรวมไพร่พล
ดอลลาร์เข้าสู่คลังหลวง
พี่น้องเรา
เพราะคลังหลวงคือ
ต่อสู้เพื่อเอาไทยกลับคืน
หัวใจ ของชาติไทย
ฝ่าชีวิตฝ่าตายฝ่าคมมีดกรีดแทงพระเจ้าตากสินท่านยอมแลกด้วยชีวิต
และในปีนั้นเอง
ตั้งกองทัพรวมไพร่พล
ท่านได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ก่อกำลังสู่คนพระเจ้าตากสินท่านสู้ตายเพื่อชาติไทย
ขณะออกรับผ้าป่าช่วยชาติ ท่านได้บอกกับทุกคนว่า
แม้เราประสบอุบัติเหตุ กระดูกแขนแตกพิกลพิการเช่นนี้ เรายังไม่รู้สึกห่วงตัวเองยิ่งกว่าห่วงชาติไทยของเรา นี่คือกิจของสงฆ์ สงฆ์ต้องช่วยชาติ ช่วยโลก ดังพระพุทธเจ้าท่านว่า มหาการุณิโก นาโถหิตายะ สัพพปานินัง ในการช่วยชาติคราวนี้ เราเห็นประโยชน์ทางด้านจิตใจมากกว่าวัตถุ ทุกข์ยากลำบากขนาดไหน ใกล้ไกลเราไปทางนั้น ประหนึ่งว่าเป็นเหมือนคนขอทานอาภัพวาสนา เที่ยวขอทานประชาชน ถ้าพูดแบบโลกโลกเขาพูดกันอย่างนั้น ถ้าพูดอย่างธรรมแล้ว
ช่วยกันพี่น้องทุก
นี่คือ อำนาจแห่งความเมตตาธรรม
คงไว้ชาติไทย
อุ้มชาติบ้านเมืองของเรา
ร่วมกองธรรมะตามหลวงตาเร็วน้องพี่ ช่วยกันวันนี้เพื่อชาติไทย อย่าให้ช้าเนิ่นนานต้องรวมแรงร่วมใจ กอบและกู้ชาติไทยกลับคืนมา
ทุกสิ่งที่พระหลวงตาได้พาปฏิบัตินั้น ทำให้พวกเราต้องย้อนคิดว่า พระชรารูปนี้ ท่านกำลังทำอะไร ท่านทำเพื่อใคร ทำไม ท่านจึงต้องลำบากเหนื่อยยากถึงเพียงนี้ แต่เมื่อได้ฟังธรรมจึงได้รับคำตอบจากท่าน ทำให้เราคนไทยทุกคน ได้ทำมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เพื่อตอบแทนบูชาคุณแผ่นดินไทย เพื่อคงไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตลอดไป
หลวงตา มหาบัวหลวงตา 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 มหาบัวช่วยกัน พี่น้องไทย ช่วยกัน กู้ชาติไทย กับหลวงตา มหาบัวหลวงตา มหาบัว